สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาลองลำสู่ฟังจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้กันแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวจะมาร้องเพลงเต็มให้ฟัง แต่มื้อนี้ขอซ้อมเป็นเกริ่นก่อนค่ะ ละสายลมบ่ยืนคอยอาย ตั้งแต่เช้าจนสายยืนรออายอยู่ริมเขื่อน สายดำสั่นสะเทือน เหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล้นอายบ่มา จนน้ำตาน้องแก้มแนมดูทางบ่เห็นไง เบิดอะไรใจท้อท้อย่อมือขึ้น เช็ดน้ำตานะแฟนแฟนเออเออเออคนงามเออเออเออไปจ้า สักนิดสักหน่อยเนาะเกินเกินค่ะนิดนึงจ้า อยากฟังเพลงเต็มนะคะ ฝากกดติดตามไว้น้ำเนยนะจ้า เขื่อนลำปาวผู้บ่าวนั้นให้มาเจอ น้องนี้ยังละเมอไม่มีเงาอายให้เห็น ล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็นสาดน้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นแต่น้องร้อนสวงหนุ่มเมืองน้ำดำไอ้ดำให้ช้ำดวงแด ไอ้นั้นไปแท้แค่สาวไม่อื่นมาเดินควง องค์หักแล้วหัวใจน้องขาดยังดวง